ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่อง YouTube แท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับวันนี้ผมก็จะนำเหรียญที่ว่าหายากมากนะครับ มา ให้พี่น้องชมนะครับ แต่ยังไม่มีเก๊หรอกครับรุ่นนี้นะแต่อยากให้พี่น้องศึกษานะครับได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นอะไรนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนางกวักนะครับนางกวักหลวงปู่ผาง นะครับเป็นพระเครื่องหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับสร้างที่วัดป่ามัญจาคีรีวนารามนะครับหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดป่าช้างกะนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2516 นะครับ ได้มีพุทธาภิเษกนะครับพิธีพุทธาภิเษกหมู่นะครับ ขนาดพุทธาภิเษกนะครับไฟดับทั้งอำเภอมันจานะพี่น้องไฟดับทั้งอำเภอมันจา นะครับ ชุดนี้นะครับ จะมีพระเครื่องก็จะมีเหรียญชอทอปี 16แล้วก็จะมีพระพรหมสีหน้าแล้วก็มีสมเด็จนะครับแล้วก็มีพระผงแล้วก็มีแหวนนะครับมีตะกรุดนะครับแล้วก็เหรียญนางกวักแต่ว่าพระชุดเนี้ยนะครับปีพ.ศ. 2516เนี่ยเขาเรียกชุดเนี้ยนะครับวัดป่ามัญจาคีรีเนี่ยนะครับชุดที่ออกวัดป่ามัญจาคีรีเนี่ยปีพ.ศ. 2516 เหรียญนางกวักจะเป็นพระที่แพงที่สุดในบรรดาชุดนี้นะครับแล้ว วัดป่ามัญจาคีรี วนารามนะครับพิธีปลุกเสกเนี่ยพี่น้องปลุกเสกแต่ตั้งแต่1 ทุ่มยันถึงตี 5เลย ถึงตี 5เลยนะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกนะครับ พระอาจารย์ที่สวดพุทธาภิเษกนะครับ4 องค์นะครับ ปลุกเสกนะครับ7 องค์นะครับ ก็มีนะครับมีทั้งหมดนะครับ7 องค์ก็มีหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับหลวงปู่โสนะครับกัสสโปหลวงปู่วรพจน์พิธาน นะครับหลวงปู่นิน นะครับหลวงปู่นิน หลวงปู่ทีนะครับหลวงพ่อชด นะครับหลวงพ่อชด จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็หลวงพ่อพิลาจังหวัดชัยภูมินะครับปลุกเสกตั้งแต่1 ทุ่มยันตี 5นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญนางกวักเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดง ชุบนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลนะ นี่ครับ นี่ ส่องให้ดูเลย นะครับ เส้นสายพี่น้อง นี่ครับจำให้แม่นนะครับนี่นางกวัก เส้นสายคมชัดเห็นไหมครับนี่ครับ จะมีเส้นแตกจากปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วที่กวักนะครับ เส้นโค้งๆนะครับ แล้วเส้นคมๆพี่น้องเหรียญนี้ถือว่าสวยมากครับเดิมๆมากเลยเหรียญนี้ผมเพิ่งระเบิดกรอบ นะครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมพลาสติกไว้ เขาเรียกว่าเหรียญนางกวักนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็นางกวักนั่งนะครับ แล้วก็จะยกมือด้านขวานะครับ ยกมือกวักนะครับ กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ พระชุดนี้นะ นางกวักนะครับ ปลุกเสกตั้งแต่ 1 ทุ่มยันตี 5ครับ ช่วงปลุกเสกไฟดับทั้งอำเภอพี่น้อง ด้านหน้านะครับ พลิกมาด้านหลัง ด้านหลังนะครับ จะเขียนนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดป่ามัญจาคีรีวนารามนะครับ วัดป่ามัญจาคีรีวนารามนะครับ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะเป็นยันต์นะครับ เส้นสายคมชัดมาก นี่สวยเดิมๆพี่น้อง ดูขอบตัดนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube แท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม